เอาคุณผู้ชมค่ะสายมูสองคนมาขนาดนี้แล้วขวัญเองก็ไม่พลาดเหมือนกันไปตามติดดีกว่าคำว่าให้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด
เออ ค่ะ
อุ๊ย
เอ
เออ
สโลแกนอะไรเปล่าเนี่ย
อ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ขายอะไรเปล่าเนี่ย
จะพูดถึงพี่สมจิตรจงจอ
อ
อ๋
หอเ
า
อ
ขาเป็นผู้ให้และเป็นสายมูตัวจริงด้วยวันก่อนเสนอว่าเนี่ยพี่แกมูแล้วปังมูแล้วชีวิตดีขึ้นใช่ไหมล่าสุดพี่สมจิตรค่ะบอกผ่านกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
เออ
ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เตรียมเลยเตรียมเดินทางไปทำกิจกรรมดีๆกับโครงการสมจิตกีฬาเพื่อน้องกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
นี่ แก่
ห้า
ห้าให้
ให้ ห้า
ห้าให้
ให้
ขอบคุณมากพร้อมกับเหล่ากัลยาณมิตรสายมูค่ะณโรงเรียนบ้านทรัพย์เศรษฐีจังหวัดนครราชสีมาโดยกิจกรรมนี้ค่ะพี่สมจิตเนี่ยตั้งใจเลยที่อยากจะมอบอุปกรณ์กีฬามอบอาหารกลางวันให้กับน้องๆนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีไฮไลท์จากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาด้วย
เออ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คนนี้เป็นนักเขียนชื่อดังคุณผู้ชมค่ะเป็นนักเขียนยันชื่อดัง
อืม อ้อ
อาจารย์ที่พี่สมจิตเนี่ยแกนับถือร่วมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะคะร่วมกันมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆสองร้อยห้าคนสองศูนย์ห้าคน
อืม
ทุนละห้าร้อยบาท
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์บาทเออ
เอ อ
ถ้าคิดเป็นเงินก็ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย บาทค่ะพูดง่ายๆก็คือน้องๆเนี่ยก็ได้รับการศึกษาทุกคนเลยนะคะถือว่าเป็นตัวเลขดีๆนะแล้วก็น้องๆเนี่ยได้รับผลประโยชน์ด้วย
ค่ะ อืม
ยังไม่หมดคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นยังมีการเตะฟุตบอลระหว่างทีมสมจิตและก็เพื่อนๆนะคะเจอกับใครรู้ไหม
ใครคะ?
ใครคะ?
ทีมวงเทวันชะเอิงเอิงเอยไปเลย
เออ
บอกแล้วว่างานนี้สนุกแน่นอนไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ
ยี่สิบหก พฤษภาเนี่ยจะไปมอบอุปกรณ์กีฬาให้นักเรียน มอบอาหารกลางวันเด็กให้โรงเรียน มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน สองร้อยห้า ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท แล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างหาก ผ้าป่าต่างหาก อาหารกลางวันต่างหาก ก็มอบให้กับน้องๆที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา ขาดโอกาสทางด้านการอุปกรณ์กีฬาครับ ทีมงานก็จะมีกุ้งสุธิราชนะครับที่จะไปด้วย แล้วก็มีอาจารย์ไพโรจน์วิชานะครับ แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่เกี่ยวกับสายกีฬาสายมูนะครับ พี่ยิ่งยงก็มอบอุปกรณ์กีฬามาช่วยนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ครับ
โอ้โหเราได้ฟังแบบนี้ได้อ่านข่าวแบบนี้แล้วมันชื่นใจจริงๆชอบจริงๆนอกจากสายมูแล้วไปทำบุญด้วยช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าชีวิตพี่สมจิตแกดีมาก
อืม ได้บุญด้วย ค่ะ อืม เฮงเนาะ ปังจริง
ละครก็มีนู่นนี่นี่นั่นกำลังจะได้เล่นละครกับเชอรี่นะเอ่
อืม ใช
อนะคะ